ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่สปป.ลาวท่านผู้ชมนะหลังจากเกิดการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับก่อนจะไปฟังข่าวผมก็ต้องขอกล่าวคำทักทายท่านผู้ชมทางสปป.ลาวก่อนนะครับว่าสบายดีนะท่านผู้ชมสปป.ลาวนะครับแล้วกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางประเทศไทยด้วยตรงนี้เขาบอกทางการนครเวียงจันทร์ท่านผู้ชมได้ประกาศนะเรื่องของข้อห้ามการเดินทางนะห้ามเดินทางเข้าออกนครเวียงจันทร์และก็อีกสี่อำเภอด้วยกันนะฮะของเมืองหลวงตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สิบเก้าจนถึงวันที่สามสิบกันยายนนี้นะครับสำหรับสี่อำเภอเนี่ยที่เมืองหลวงประกาศกำหนดห้ามเดินทางประกอบด้วยอำเภออะไรบ้างอำเภอศรีสัตนาคอำเภอศรีโคตบองอำเภอจันทบุรีและอำเภอชัยเชษฐานะฮะเป็นสี่อำเภอและยังห้ามการเดินทางไปยังพื้นที่เฉพาะที่อยู่ในอีกสามอำเภอท่านผู้ชมคืออำเภอชัยธานีอำเภอหาดทรายฟองแล้วก็อำเภอนาทรายทองนะครับที่อยู่ในเขตเมืองหลวงเช่นกันเขาบอกความเคลื่อนไหวเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเกิดขึ้นในนครหลวงเวียงจันทร์ที่เพิ่มสูงขึ้นในวันเสาร์เมื่อวันที่สิบแปดเนี่ยท่านผู้ชมโดยคณะกรรมการเฉพาะกิจด้านการป้องกันนะฮะและควบคุมโควิด สิบเก้า เนี่ยแห่งชาติของสปป.ลาวนะท่านผู้ชมนะได้ประกาศว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เนี่ยฮะสี่ร้อยหกสิบเจ็ดคนจากทั่วประเทศนะภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะโดยเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อในนครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยถึงสองร้อยหกสิบห้าคนที่นับเป็นยอดผู้ป่วยที่ติดเชื้อสูงรายวันที่สุดเท่าที่สปป.ลาวเคยเจอมาและมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมของผู้ป่วยติดเชื้อในเวียงจันทร์เนี่ยเขาไปเชื่อมโยงไปเชื่อมโยงกับโรงงานตัดเย็บผ้าในอำเภอจันทบุรีโดยคนงานมากถึงสองร้อยหกสิบคนจากคนงานทั้งหมด หนึ่งพัน คนท่านผู้ชมก็คิดเป็นค่าเฉลี่ยประมาณสัก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทางการลาวเนี่ยเขาค่อนข้าง safe นะสั่งเลยว่าห้ามการเดินทางจบข่าวท่านผู้ชมมีประมาณนี้ก็ขอเอาใจช่วยนะครับพี่น้องสปป.ลาวขอให้พ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ก็อย่าลืมสวมแมสสองชั้นล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างอันนี้สำคัญนะฮะเป็นหัวใจหลักเลยของการกันโควิด สิบเก้า แต่ถ้ากลับมาดูบ้านเมืองเราเนี่ยมันมีอะไรให้เราเห็นหลายๆอย่างนะเทียบเท่ากันเนี่ยผมไม่ได้ชี้นำท่านผู้ชมให้ไปโจมตีรัฐบาลนะเพียงแต่ว่าบ้านเขาเนี่ยมีประชากรประมาณสักเจ็ดล้านแต่บ้านเราเนี่ยหกสิบกว่าล้านเกือบเจ็ดสิบล้านคนแต่สิ่งที่มันต่างกันคืออะไรรู้ไหมท่านผู้ชมมาตรการมาตรการเนี่ยเขารู้ว่ามีติดเชื้อเนี่ยขึ้นหลักร้อยเนี่ยนะสี่ร้อยกว่าคนเขาสั่งหยุดการเดินทางชะงักหมดเลยให้เบรกทุกอย่างแต่บ้านเราเนี่ยติดเชื้อหลักร้อยหลักพันเดินทางตามสบายจ้ะอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้มันเกิดจากความหละหลวมหรือความไม่เข้มข้นบ้างไหมมันน่าจะเอาของข้อข้อดีของแต่ละประเทศมาใช้อ่ะไม่ใช่จะแบบกูคิดอย่างเงี้ยกูทำอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายมันก็บานทุ่มแบบเนี้ยก็ดูแลตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนสปป.ลาวหรือคุณอยู่ชาติไหนก็แล้วแต่สิ่งสำคัญครับสวมแมสสองชั้นล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างแล้วก็ถ้าคุณไปทำงานอยู่ในห้องอากาศปิดก็ถ้าจะดูแลตัวเองดีๆก็ระบายอากาศทุกหนึ่งชั่วโมงฝากประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ